ปวินดวลหมอเหรียญขู่ลั่นปิดกั้นทุกทางไม่ให้ย้ายไปออสเตรเลียเดือดคุยประวัติหมอสามกีบทัวร์ลงยับปวินดวลหมอเหรียญขู่ลั่นปิดกั้นทุกทางไม่ให้ย้ายไปออสเตรเลียเดือดคุยประวัติหมอสามกีบทัวร์ลงยับศึกชนช้างปวินดวลหมอเหรียญขู่ลั่นปิดกั้นทุกทางไม่ให้ย้ายไปออสเตรเลียน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ที่ สิบสอง พฤศจิกายนเพจ Facebook ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตและผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ลี้ภัยอยู่ญี่ปุ่นโพสต์ข้อความกรณีพลตำรวจนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะออกมาประกาศเตรียมย้ายประเทศไปใช้ชีวิตหลังเกษียณที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียโดยระบุว่าเรื่องของเหรียญทองไม่จบแค่นี้ที่ผ่านมาวีรกรรมของไอ้สัตว์นรกตัวนี้มีมากนี่ดิฉันเพิ่งเขียนใบรับรองให้น้องคนหนึ่งที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ต้องหนีมาแคนาดาน้องไปเขียนคอมเมนต์ในเพจหนึ่งและอีเหรียญทองทำการล่าแม่มดตั้งแต่ไปบีบบังคับให้บริษัทไล่น้องออกน้องทำงานหลายบริษัทถูกไล่ออกหมดเลยและยังให้คนมาฟ้องหนึ่งหนึ่งสองจนต้องหนีมาแคนาดาทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องพังอย่างที่บอกนี่คือตัวอย่างเดียวเท่านั้นดิฉันอยากเจอหน้ามันที่ออสเตรเลียค่ะปกติดิฉันไปออสเตรเลียทุกปีและดิฉันก็ไปเพิร์ธบ่อยอยากรู้ว่าเมื่อเราต่างอยู่ในประเทศที่ไม่มีกฎหมายเหี้ยๆมึงจะทำอะไรกูได้บนผืนแผ่นดินออสเตรเลียมึงกับกูเท่ากันไม่มีอภิสิทธิ์หรือใบเบิกทางที่มึงได้เหมือนที่อยู่เมืองไทยที่มึงได้มาโดยการโหนสถาบันกษัตริย์ในการทำร้ายผู้อื่นเอาละค่ะยกแรกกำลังเริ่มดิฉันจะใช้พลังที่มีทุกอย่างในการทำให้กระบวนการย้ายไปออสเตรเลียของมึงต้องประสบกับอุปสรรคนานับประการค่ะเรามาลองสู้กันสักตั้งค่ะนอกจากนั้นนายปวินยังแชร์ข่าวกรณีนายแพทย์เหรียญทองโพสต์ขอบคุณคณะบุคคลเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่ได้ไปยื่นหนังสือสถานทูตญี่ปุ่นจัดการนายปวินพร้อมกับโพสต์ข้อความระบุว่าถึงตอนดิฉันยื่นหนังสือสถานทูตออสเตรเลียจัดการบึงบ้างนะคะอย่าเพิ่งรีบตายกูเพิ่งเริ่มอีกด้านหนึ่งนายนพดลพรหมภาสิทธิ์เลขาธิการศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ระบุว่าเช็คประวัติหมอหนุ่มที่เป็นมะเร็งแล้วด่าเจ้าเช้ากลางวันเย็นหลังจากนั้น Facebook กลุ่ม Royalist Marketplace ตลาดหลวงของนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตและผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งหลบหนีอยู่ในต่างประเทศได้ระบุว่ารถบัสตลาดหลวงพร้อมชี้เป้าไปที่ Facebook นพดลพรหมภาสิทธิ์ ด้านดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าอาจารย์หมอหนุ่มๆที่เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเป็นคนโพสต์แซะด่าสถาบันเป็นนิจศิลป์คนแบบนี้กรรมตามทันไวแฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเจนยานปรีดหรือเครือข่ายปกป้องสถาบันโพสต์ข้อความว่า สูดเอาความเกลียดชังจาบจ้วงเจ้าเข้าปอดแบบเต็มคาราเบลเช้ากลางวันเย็นไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเป็นมะเร็งปอด แฮชแท็ก อโหสิกรรม ไม่สงสารไม่เห็นใจแต่อโหสิกรรมให้นะคะคุณได้รับกรรมติดจรวดไปแล้ว แฮชแท็ก ขอให้สำนึกได้ก่อนลาโลกใบนี้ไปนะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเกิดกระแสโด่งดังในโซเชียลสำหรับนายแพทย์กฤษไทย ธนสมบัติกุล อาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อายุ ยี่สิบแปด ปีเปิดเผยว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายผ่านเพจ เฟซบุ๊ก สู้ดีวะ เพื่อเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง จนมีการแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนายแพทย์กฤษไทยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้งว่า สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ และขอบคุณคนที่ได้พลังไปจากโพสต์ของผมนะครับ จากใจเลยคือผมตกใจมากๆกับกระแสที่เกิดขึ้น ผมตั้งใจทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อจะรวบรวมความคิด มุมมองและสิ่งที่ผมตกตะกอน เอาจริงๆคือเพื่อจะเอาไปเขียนเป็นหนังสือรวมเล่มสักเล่มหนึ่ง แค่นั้นเลยครับความตั้งใจของผมมีแค่การเขียนเล่าเรื่องราวและส่งต่อพลังให้กับคนอื่นเท่านั้นครับ แต่ผมจำเป็นต้องบอกตามตรงว่าขณะนี้ผมเองอยู่ในกระบวนการรักษา ยังต้องรับยาเคมีบำบัด ณ วันที่พิมพ์อยู่นี้ผมก็ยังคงปวดหัวอ่อนเพลีย ผมร่วงและภูมิคุ้มกันต่ำ เหนือสิ่งอื่นใดถึงผมจะดูจิตใจเข้มแข็งแค่ไหน แต่เรื่องทุกอย่างเพิ่งเกิดขึ้นได้หนึ่งเดือนครับผมและครอบครัวรวมถึงเพื่อนสนิทเองก็ยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมพอที่จะให้ทุกคนมาเยี่ยมที่จะไปเจอทุกคนได้ครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจครับ รวมถึงสื่อต่างๆที่ให้ความสนใจอยากจะสัมภาษณ์ผมโทรไปหาเพื่อนโทรไปหาครอบครัวผมและกำลังพยายามจะโทรหาผมผมเข้าใจในมุมสื่อนะครับผมต้องขอโทษจากใจจริงๆที่คงไม่สะดวกไปสัมภาษณ์กับสื่อสำนักไหนครับ ผมดีใจมากๆครับที่เรื่องราวของผมสร้างแรงบันดาลใจและบางมุมก็ทำให้หลายคนอยากส่งกำลังใจมาให้ผมอยากช่วยเหลือผมบางคนจะโอนเงินให้บ้างจะบินมาหาบ้างขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ แต่ในมุมคนรับอย่างผมผมอยากบอกว่าชีวิตปกติผมมันโอเคมากๆแล้วครับผมมีความสุขดีมากๆดังนั้นผมแค่อยากจะขอพื้นที่ส่วนตัวให้ผมได้ใช้เวลาชีวิตของผมแบบสุขสงบต่อไป ผมจะได้มีพลังมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและพยายามจะเข้าใจครับ แน่นอน นับวันความแตกแยกร้าวลึกที่ว่ากันว่าเป็นแค่ความเห็นต่าง ดูเหมือนจะไม่ใช่ซะแล้ว เพราะทั้งสองโพสต์ดังกล่าว เห็นได้ชัดว่ามีการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันอย่างชัดเจน และยังมีลักษณะของการต่อต้านต่อสู้กันอยู่ด้วย แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นใช้อาวุธฆ่าฟัน แต่การใช้สื่อเป็นอาวุธก็ถือว่ารุนแรงไม่แพ้กัน ทั้งยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แต่จะขยายวงอย่างไม่สิ้นสุด อย่างนี้สอว่าสถานการณ์กำลังเข้าขั้นอันตราย เพียงแค่มีจุดยืนอยู่คนละฝ่าย ก็เหมือนจะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้ว เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วการนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ